Club Friday Show.
ก็ไม่คิดแล้วว่ามันจะเป็นแบบไวรัลอะไรขนาดนั้น
อืม
ตื่นเช้ามาคนนู้นโทรคนนี้โทรแบบว่าโอ้โหเข้าไปใน
ค่ะ คอมเมนต์ต่างๆค่ะ
โอ้โหเพียบเลยที่เราก็ไม่ใช่แบบว่าอะไรโด่งดังอะไรมากมายแต่หรือว่าเป็นเพราะน้องหรือว่าเป็นเพราะว่าเขาไม่คิดกันเลยว่าสองคนนี้จะเป็นแฟนกันบางคนก็บอกโอ้ยคบกันไปได้ยังไงนู่นนี่นั่นเขาแก่ระดับพ่อแม่อะไรเงี้ยเราก็อ่านดูแต่เราก็ไม่อยากอ่านเยอะอาจจะชื่นชมดีกว่าไอ้อะไรที่ไม่ไม่ดีเราจะไม่อ่านก็ผ่านผ่านไป
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะ
เป็นวิธีที่ดีทีเดียว
อา
ใช
ค่ะ แล้วทับทิมล่ะคะ
่
รับมือกับเรื่องคอมเมนต์ที่มันไม่โอเคต่อใจเรายังไงบ้าง
โดยส่วนตัวทีมอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์สักเท่าไหร่อยู่แล้ว มีแต่ที่คนส่งมาให้ดู ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ไหนที่มันไม่โอเค หรือไม่ได้ส่งผลดีให้กับเรา เราก็เลือกไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นดีกว่า
เวลาที่มันมีโซเชียลอะ ทุกคนจะรู้สึกว่าคอมเมนต์ของฉัน มันจะต้องมีผลอะไรต่อโลกใบนี้ แต่บางทีถ้าเราใช้วิธีการแบบนี้บ้าง ชีวิตก็ของเรา
ดูเป็นวิธีง่ายๆที่ดูสบายดี
ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ
ดีฮะใช่ฮะจริงๆ
ค่ะ พี่ไทยล่ะคะ โห น้องทับทิมเขาก็นะ สวยเปล่งประกายขนาดนี้ ความต่างกันของวัย ยี่สิบแปด ปีทีเดียวเชียว
ครับ
มันทำให้เรารู้สึกว่าฉันจะต้องเด็กลง
ต้องฮึบต้องฮึบต้องสู้ไหม
ต้องฮึบไหมอะ
ใช้ชีวิตแบบปกติแต่เราจะพยายามทำอะไรก็แล้วแต่ให้เข้ากับน้องให้ได้จะไม่มีการแตกต่างเรื่องอายุไม่มีการแตกต่างเรื่องการกระทำหรือว่าอะไรต่างๆไปไหนก็ได้ให้เรามีความสุข
อืม
ให้น้องเขามีความสุขเราไม่ได้มาคบเขาเพื่อเราจะได้ทุกข์หรือว่ามีทุกข์เราต้องทำนู่นนู่นตามอะไรต่างๆเขาทำอะไรที่เขาชอบโอเคผมทำอะไรที่ผมมีความสุขมันก็ต้องมาจูนกันได้
ค่ะ
จริงๆมันไม่ได้หมายความว่าพอมีความต่างเรื่องของอายุหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อีกฝ่ายนึงจะต้องพยายามทำตัวเด็กเงี้ยอันคิดว่าไม่ใช่เรื่องนี้นะแต่ผมคิดว่าถ้าเรื่องของความพยายามในการที่เราจะต้องลุกขึ้นมาดูแลตัวเองผมว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้องและเป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้วซึ่งตรงนี้น้องน้องทับทิมก็น่าจะต้องได้
ค่ะ
โอ้โห
ช่วยเข้ามาดูแลไหม
คนนี้นะเขาเลย
เพราะว่าคุณน่ะน่าจะแบบออกไปตากแดดตากลมตากฝน
เราเขาละเอียดมากพี่ฉอดเขาละเอียดจริงๆทำกับผมทุกอย่าง
อะไรบ้าง
พี่ไทยเขาจะเป็นสไตล์แบบผู้ชายใช่ไหมคะ คือจริงๆแล้วว่าเขาเป็นคนดูแลสุขภาพดีอยู่แล้วไม่ผู้ชายแบบผู้ชาย
อ่ะปกติไม่ใช่ผู้ชายสไตล์
แบบลุยแบบ
ผู้ชายที่
อ่าอ่าอ่า
ไม่
ที่
ค่ะ
สนอะไรเลยอย่างเงี้ย
ลุยทุกอย่างใช่ค่ะ เรื่องความสวยความงาม เขาอาจจะแบบว่าปล่อยปละละเลยไปบ้าง เขาคิดว่ามันไม่สำคัญกับกันอะเรามีความรู้สึกว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่ทั้งทีมทั้งพี่ไทยก็อยากจะให้ไปในทิศทางที่มันดีขึ้นในทุกๆด้านด้านไหนที่รู้สึกว่าพี่เขายังขาดอยู่นะ
ค่ะ
เราก็มาช่วยเสริมตรงนั้นให้ดีกว่า โดยเฉพาะเรื่องแบบผิวพรรณความงาม
เพราะเขาต้องไม่ยอมฉีดโบท็อกซ์ไม่ยอม
สนใจเท่าไหร่
ไม่เลยไม่เลย
ฉีด ทาง
ด้วยความเป็นพี่ไทยอะค่ะ เขาเป็นคนที่ลุยมาก เต็มที่ทุกอย่างลงพื้นที่แดดฝนมาเถอะไม่กลัว
ค่ะ
กู้ซากตึกที่สตงอันนั้นก็ลงตลอดไปอยู่คุกกับฝุ่นหรือว่าล่าสุดที่
อ่าอ่าใช่สตง ค่ะ
ไปวิ่งมา
ไปวิ่งมา
อืม
ครับเนี่ย
สามสิบเก้า องศา แต่อยู่กลางแดด
โอ้โฮแดด
โอ้โหแดดนี่ต้องยอมรับว่าในชีวิตนี่มันร้อนสุดๆผมต้องเอาผ้าชุบน้ำมาผ้าถั่วไว้แล้วก็วิ่ง
ค่ะ
แล้วน้ำกับแดดมันตีหน้าป้องแป้งป้องแป้งป้องแป้งเวลาวิ่งไปน้ำกับแดดเนี่ยมันทำให้เกิดฝ้า
<chuckles>
ฝ้าแดด
ค่ะ
คือตอนแรกผมไม่เคยใส่ใจเลยนะเพราะว่าดูหน้าตัวเองในกระจกมันก็ไม่เห็นมีอะไรแต่วันหนึ่งเนี่ยน้องเขาบอกว่าอยากให้ผมไปตรวจผิวหน้าจากนั้นดร.
ที่ของดรจิวค่ะเพราะว่าเขามีแบบเครื่องไม้เครื่องมือในการ
จิว ของดร. จิวจะมีเครื่อง
ให้เช็กด้วย
ตรวจ
จะไปตรวจอะไรไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ลองไปตรวจดูข้างในเนี่ยใต้ผิวอะเราไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรผลปรากฏออกมาโอ้โหฝ้าเต็มหน้าเลย
ฝ้าแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตกใจเลยอะฝ้าแดดคือมันซ่อนอยู่ใน
ที่มันแบบสะสมมา
ค่ะ
ใต้ผิวอะน้องเขาก็แนะนำ
เรื่อยๆ ครีมเมลาสมาดรจิวค่ะ ด้วยกิจกรรมที่พวกเราทั้งคู่ทำด้วยกันลงพื้นที่เจอแดดเจออะไรอย่างเงี้ยเราต้องหาตัวช่วยแล้วนะ
อืม
ซึ่งทีมอะได้รู้จักก่อนลองใช้ก่อนในส่วนของครีมเมลาสมาดรจิวจะช่วยในเรื่องของปัญหาฝ้าแดด
อืม
จุดด่างดำและทำให้สีผิวของเราแลดูกระจ่างใสสม่ำเสมอเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูตัวเนื้อครีมค่ะพี่เพราะว่ามันใช้ง่ายมาก เนื้อครีมของเขาอ่ะมันเป็นเนื้อครีมที่เข้มข้นมากนะคะ แต่ว่ามันซึมเร็ว
ใช่
แล้วมันก็ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วมันไม่มันด้วย
ทาหน้าปุ๊บมันเนียนไปเลยมันไม่ได้
มันซึมไปเลย
นี่ค่ะ
ขาววอก
อ่าอ่า
ใช่นี่ซึมแล้ว
วิ่งไปวิ่งไปเหงื่อหรืออะไรต่างๆที่ออก
อา
เออมันหายไปหมด
มา
ค่ะ
เลย
หายแล้ว
ก็เราไม่รู้
เอาเอาหายไปเลยนะเหมือน
ซึมแล้วเราไม่ไม่ใช่ค่ะมัน
ใช่ตื่นเช้ามาละเลงใส่หน้าเลยอ่า
ไม่มี ใช้คำว่าละเลงเลยเหรอ
ใช่ฮะเพราะว่าแดดมันแรงมากหนึ่งเดือนกว่าๆที่ผมวิ่งถ้าไม่มีตัวนี้นะเมลาสมาเนี่ยโอ้โหหน้าผมก็จะดำเหมือนปลาวุ้นจิ้นแน่แล้วเพื่อนๆ
ค่ะ ๆ
ช่วย
ที่วิ่งด้วยกันมาถามว่าพี่ใช้อันไหนก็ได้นี่กันแดดจิวซัน
มีกันแดดจิวซันด้วยให้ใช้คู่กันอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึ ซึ่งซึ่งอย่างนี้ต้องเอาตัวไหนก่อนตัวไหนหลังยังไง
ปกติที่มลงตัวนี้ก่อน คืออันนี้จะเป็นตัวที่แบบช่วยทำให้ผิวของเราอะแลดูชุ่มชื้นขึ้นด้วย
ตัวนี้
อือฮึ
คือใช้ครั้งแรกครั้งเดียวเราก็จะรู้สึกถึงความชุ่มชื้นของผิวแล้ว เพราะว่าเขาจะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว
ค่ะ
หลังจากที่เราใช้ไปสักระยะหนึ่งอะค่ะ เราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง ฝ้าแดดรอยเล็กๆอะเริ่มดูดีขึ้น แล้ว
อืม
อืม
พอหลังจากนั้นผ่านไปสักประมาณ ยี่สิบแปด วันนะคะ จุดด่างดำฝ้าแดดต่างๆ มันแลดูจางลง ผิวของเราแลดูกระจ่างใสขึ้น แล้วอย่างหนึ่งที่ทีมชอบมากๆนะคะ และทำให้ตกพี่ไทยได้ด้วยคนหนึ่ง เพราะเขาเป็นคนที่กังวลมากในเรื่องของพวกส่วนผสมหรือสารสกัดอะไรที่มันจะแบบพี่ใช้แล้วจะแสบหน้าหน้าพี่จะพัง
นี่ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ใช่
หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
กลัวแบบว่าใช้นานๆแล้วออกแดดไม่ได้
เขาจะทำให้
ๆใช่
ก็เจอกัน
หน้าบางหรือเปล่าอย่างเงี้ย แต่ว่าตัว
ๆค่ะ
ใช่ผิว
เนี้ยเราไม่กังวลเลย เพราะว่าพี่บุ๋มปนัดดาค่ะเขาได้พูดไว้ว่าตัวสารสกัดที่เขาใส่มาในนี้เป็นสารสกัดที่นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส ชื่อกาตูไลสปอตไลท์นะคะ
อืม
อ่อนโยนต่อผิว ไม่มีสารอันตราย ไม่มีพาราเบน ไม่มีสเตียรอยด์เพราะว่าผ่านการรับรองจาก Green Leaf แล้วด้วย และเป็นสารสกัดออร์แกนิกอะค่ะ
อืม
ตัวนี้ก่อน
ตัวนี้ก่อน
แล้วก็ตามด้วยตัวนี้จิวซัน
ลง
ใช่ ซึ่งกันแดดจิวซันตัวนี้นะคะ ก็แนะนำให้ใช้ทุกวัน โดยเฉพาะสาวๆที่แบบขี้เกียจแต่งหน้า เขาเป็น tone up ผิวในตัวค่ะ นี่เราแค่ทาตรงนี้แล้วเราก็แบบว่าเกลี่ยๆให้ทั่วหน้า
อืม
เดี๋ยวพี่จะเห็นว่ามันแบบว่า bright ขึ้น แล้วมันไม่มันคุมมันกันน้ำกันเหงื่อ
น่าจะดูแลดูสดใสอย่างเงี้ยเนาะอ่า
ใช่ แล้วก็มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกด้วยนะคะสำหรับ
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยทาปุ๊บ bright เลย
อันนี้อันนี้คือต้องก่อนนอนด้วยนะ
อ๋ออันนี้ก่อนนอน
อ่า
เช้า
อันนี้
ก็ได้
การนอนนะ
ทาเช้าและก่อนนอน
เช้าและก่อนนอน
ก่อนนอน
อย่างพี่ไทยอะผู้ชายง่ายๆ เขาก็จะทาแค่ตัวนี้ตัวเดียวเช้าแล้วก็ก่อนนอน
ใช่
อืม
แต่ช่วงเช้าก็คือจะตามด้วยกันแดดจิวซันทับไปอีกชั้นหนึ่ง แต่ถ้าผู้หญิงอย่างเรามีน้ำตบมีเซรั่มอะไรก็ว่าไป แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวนี้
เอาตัวนี้ก็ออฟเอาตัวนี้ปิดท้ายอ่าก่อนนอน
ปิดท้ายด้วยตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
ไทยเองเนี่ยเรื่องครีมอะไรต่างๆแบรนด์ไหนเนี่ยไม่เคยใช้อยู่แล้วกล้ามาพูดให้แบรนด์นี้อย่างเดียวเลยเมลัสมาเนี่ยของดรจิวเนี่ยเพราะว่าไทยไทยจริงที่ใช้มาประมาณเกือบหกเดือนแล้ว
ค่ะ
ต้องบอกจริงๆตัวนี้ดังมากอยู่แล้ว
ค่ะ
มีคนใช้เยอะมากอยู่แล้ว
ใช้เยอะค่ะคือตอนนี้ยอดขายแบบขายดีมากนะคะ
ครับ
โอ้เป็นล้านแล้ว
นี่น่าจะทะลุล้าน
สองล้านแล้ว
ล้านหลอดแล้วนะ
ว้าวแนะนำกันมาขนาดนี้แล้วก็วิ่งข้ามจังหวัดกันมาตลอด
ค่ะ
ครับ
เดือนขอโปรพิเศษหรือราคาพิเศษสำหรับพวกเราสักนิด
โปรทับทิมใช้
อ่าโปรทับทีม
โปรทีมไทยต้องเป็นแบบว่าโปรคู่กัน วันนี้เราจะเป็นโปรพิเศษที่ทีมดูราคาแล้วไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าพลาดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจะได้ทั้งครีมเมลาสมาแล้วก็ได้ทั้งกันแดดจิวซัน คือปกติแล้วนะคะ ครีมเมลาสมาดรจิวหนึ่งหลอดจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าวันนี้จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้รับไปสองหลอด
ได้อะไรมั่งจ๊ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อืม
สองหลอด เก้าร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าเกิดว่าสั่งตอนนี้เลย เราแถมกันแดดจิวซันให้อีกหลอดหนึ่ง สามหลอดปกติ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ แต่ว่าวันนี้พิเศษให้ เก้าร้อยเก้าสิบ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดโปรนี้เลย ติดต่อสั่งซื้อได้ทาง ไลน์ แอท ดี อาร์ สี่ห้า ค่ะ หรือว่าโทรมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ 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 ค่ะ หรือว่าจะสแกนที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอก็ได้ จัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยค่ะใช่
แล้วผู้สูงอายุเนี่ยควรจะหันมาดูแลหน้าตานะครับอย่าให้แก่
อืมอืม
ไปตามวัยให้ดูเด็กขึ้นทำไมหน้าตาดูดีจังให้เขาทักอย่างนี้เลยเหมือนผมเนี่ย โอ้สบาย
แต่วันนี้จะบอกว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ สามร้อย ชุดเท่านั้น อยากจะให้ทุกคนแบบรีบเพราะว่า
โอ้
ค่ะ
ของมาได้เท่านี้จริงๆ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ได้ครีมเมลาสมาสองหลอดนะคะ แล้วก็สั่งตอนนี้เราแถมกันแดดจิวซันให้อีกหลอดหนึ่ง เพราะฉะนั้นทุกคนจะได้ สาม หลอดในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติแล้ว สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะทาง ไลน์ แอท ดี อาร์ สี่ห้า นะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ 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 หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้ค่ะ
ส่งฟรีด้วยนะฮะก็ราคาพิเศษแบบนี้จัดให้ที่นี่นะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าทับทิมดูแลพี่ไทยแบบอย่างดีมากๆเลย
ครับ
แต่เห็นบอกว่าแบบมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอ
ค่ะ
เป็นผู้หญิงที่ทำอะไรได้แต่ทำปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ
ใจร้อนนี่เหรอคะ
เป็นคนที่ใจร้อนมากอย่างอ่ะผมขับรถอยู่เขาดูคลิปเต้นอะไรเขาไม่รู้เออพี่ไทยเดี๋ยวพี่ต้องมาเต้นกับหนูนะเพลงนี้นะเพลงนี้นะ
ใจร้อนค่ะ อ๋อ
TikTok เนี้ยเหรอ
เรา อ่ะเราขับรถพอติดไฟแดงปุ๊บพี่ซ้อมเลย เฮ้ยพี่ขับรถอยู่
เอาก็หนูก็เห็นว่าเอาก็รถติดไฟแดงนี่ไม่ได้อยู่ว่างๆไม่ได้ทำอะไรแล้วมันจอดนานใช่ไหมคะ
ซ้อมเลยซ้อมเลย คือจะทำอะไรปุบปับเลยอ่ะกินข้าวกินข้าวอยู่พอได้ขึ้นมาพี่ไทยมามามานี่บอกเฮ้ยกินข้าวก่อน คือเขาเป็นคนที่ใจร้อนอ่ะต้องเอาให้ได้ดังใจขอเลยว่าให้มันเป็นจิตจลักษณะ ว่าจะให้ทำอะไรเออบอกล่วงหน้าแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปซ้อมกันเลย
วัยรุ่นไงวัยรุ่น
อ่าแล้วดูวัยพี่ด้วย
แล้วน้องทับทิมนะคะมีอะไรจะขอพี่ไทยบ้างไหมเอ่ย
นะครับ
น่าจะขอในเรื่องของการดูแลสุขภาพจะย้ำแล้วก็พูดตลอดเลยว่าพี่ต้องดูแลตัวเองดีๆนะ
ที่จะอยู่กับหนูนานๆ
พี่ไทยเองคาดหวังอะไรกับความรักในครั้งนี้บ้างคะ
สิ่งที่ผมต้องการก็คือคนที่ดูแลและก็มีพ่วงอีกสามคนที่ต้องคอยรู้ชีวิตของเด็กๆผมคิดว่าคนนี้น่าจะเหมาะสมที่สุดเพราะว่าเขาได้รับการถ่ายทอดมาจากคุณแม่ซึ่งคุณแม่เขาเป็นคนเก่งถ่ายทอดให้เขาใช้ชีวิตและเขาน่าจะถ่ายทอดให้ลูกผมด้วยแล้วสิ่งที่ผมต้องการคือความสุขในทุกๆวันอายุเยอะแล้วไม่อยากจะมีความทุกข์อีกแล้วเดินก้าวกันไปจับมือกันไปแค่นี้ผมก็โอเคแล้ว
จากความรักที่เริ่มต้นจากคำว่าเป็นไปไม่ได้หรอกจนกระทั่งมาถึงตอนนี้มีอะไรอยากจะบอกคนที่อยู่ข้างๆ
ดีใจนะฮะสิ่งที่ผมคิดกังวลใจมานานผมรอและหวังทำให้ผมสมหวังผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำคุณงามความดีไปช่วยอะไรต่างๆผมนึกอยู่ตลอดเวลาว่า ขอให้ผมได้อยู่กับน้องเขาจริงๆณวันนี้ผมก็ประสบความสำเร็จและได้เขาเนี่ยมาเคียงคู่แล้วก็ทำให้ผมมีความสุขมากกับผู้หญิงคนนี้ครับ
<laughs> ค่ะ
ถือว่าเป็นรางวัลเป็นของขวัญในสิ่งดีๆที่ทำมา
ครับ ใช่ใช่
ขอบคุณทุกๆอย่างที่พี่เขาทำให้ทับทิมมาตลอดอะค่ะรับรู้ได้ตั้งแต่แรกเขามีความห่วงใยให้กับทับทิมแล้วก็ครอบครัวทับทิมเชื่อว่าทับทิมสามารถฝากชีวิตทับทิมครอบครัว ทุกอย่างได้เดินคู่กันต่อไปในอนาคตแบบมั่นคงได้ไปในทิศทางที่เราวางไว้ในจุดเดียวกันมันมันสามารถช่วยกันให้ไปถึงจุดจุดนั้นได้อะค่ะ
จากความเป็นไปไม่ได้สู่ความเป็นไปได้แล้วก็เป็นไปแล้วและวันนี้มานั่งอยู่ที่นี่นะครับเพื่อที่จะเล่าให้เราฟังนะครับถึงเส้นทางของการเดินทางของความรักทั้งสองคนทำให้เราเห็นครับว่าอะไรอะไรก็เป็นไปได้ถ้าเราจับมือกันแน่นพอและรักกันมากพอขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับคุณเอกพันธ์บริลิตนะครับและน้องทับทิมครับขอบพระคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณพี่ฉอดพี่อ้อยครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่าเปาวินวอชพร้อมวินทุกคราบหอมติดผ้านานสามสิบวันครับสุดสัปดาห์หน้าครับห้ามพลาดติดตามกันนะฮะสิบโมงเช้าที่ช่องวันเราเจอกันแบบนี้พร้อมกับพี่อ้อยพี่ฉอดด้วยนะครับวันนี้เราทั้งห้าคนลาคุณผู้ชมพร้อมกันตรงนี้สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่ะ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ ขอบคุณทุกๆอย่างที่พี่เขาทำให้ทับทิมมาตลอดนะคะทับทิมเชื่อว่าทับทิมสามารถฝากชีวิตทับทิมครอบครัวทุกอย่างได้
ใช้ชีวิตแบบปกติเราไม่ได้มาคบเขาเพื่อเราจะได้ทุกข์หรือว่ามีทุกข์เราต้องทำนู้นตามอะไรต่างๆอายุเยอะแล้วไม่อยากจะมีความทุกข์อีกแล้วเดินก้าวกันไปจับมือกันไปแค่นี้ผมก็โอเคแล้ว
ค่ะ
วยงา เพราะรักก็คือรัก